วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาการเป็นหมันของต้นข้าวเราครับ มันมีอยู่จริงแล้วมันก็กำลังเป็นอยู่ณขณะนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆหลายๆคนมองไม่ออกใช่ไหมครับ มึงพูดอะไรของมึงวะ ข้าวเป็นหมันกูไม่เห็นรู้จักเลย มันไม่มีหรอก สรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ในแปลงนาของใครที่ข้าวกำลังออกรวงในขณะนี้แล้วเจอปัญหาเม็ดแห้งเม็ดลีบเม็ดลายเม็ดดำบ้างครับแล้วในแปลงนาของใครที่ไม่ได้ใช้สารเคมีที่อยู่ในกลุ่มรีดร้อน ก็ยังเจอปัญหาเม็ดแห้งเม็ดลีบเม็ดลายเม็ดดำบ้างครับ ยกมือนั่นแหละครับ คุณกำลังเจอกับอาการข้าวเป็นหมัน ข้าวเป็นหมันคืออะไรครับ ข้าวเป็นหมันคือคือข้าวที่มีเกสรไม่สมบูรณ์ หรือไม่มีเกสร แล้วมันเกิดอะไรครับ เพื่อนๆลองหลับตานึกภาพดูสิครับว่า ถ้าข้าวหนึ่งรวงไม่มีเกสรออก หรือมีเกสรออกอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าวที่จะเป็นเมล็ดเต็งจริงๆมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์เองครับหลับตานึกภาพออกไหมครับ และนี่แหละครับ มันคือสาเหตุหลักเลย ที่หลายๆคนก็บอกว่าเชื้อรา เชื้อรา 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 วันนี้ผมสรุปจบแล้วนะครับ เกี่ยวกับเม็ดลีบเม็ดแห้งเม็ดลายเม็ดดำนะ ต้นตอสำคัญเลย ไม่ใช่เชื้อราครับ เชื้อรานั้นเป็นเรื่องรอง แต่เรื่องหลักคือมันเป็นหมันก่อน พอมันเป็นหมัน มันผสมไม่ติดในช่วงที่มันบาน มันในช่วงที่ดอก ดอกตัวเมียหรือเม็ดข้าวมัน มันอ้าออกอะแล้วมันจะมีตุ่มเรนูเกสรตัวเมียอยู่ข้างในใช่ไหมครับ แล้วไอ้เกสรตัวผู้มันก็จะแยมออกห้อยเป็นระยะอยู่ข้างนอกอะครับเพื่อนๆ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆลองหลับตาดูครับ ถ้าในจังหวะนั้นไม่มีเกสรตัวผู้ออกมาเกิดอะไรขึ้นครับ ก็เกิดการผสมพันธุ์กันไม่ได้ พอผสมกันไม่ได้ เมล็ดนั้นติดไหมครับ ก็ไม่ติดเม็ด พอไม่ติดเม็ดเกิดอะไรครับ ก็เป็นเม็ดลีบ พอลีบแล้วเกิดอะไรครับ ก็ลายก็ดำไงครับ แล้วอะไรเป็นตัวเร่งครับ ความแปรปรวนของสภาพอากาศ ถ้าอุณหภูมิสูงเกินไป ข้าวก็เป็นหมัน ถ้าอุณหภูมิต่ำเกินไป ข้าวก็เป็นหมัน เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับ ว่าทุกวันนี้มีข้าวสายพันธุ์ไหนมั่ง ที่จัดอยู่ในหมวดหมู่กลุ่มพวกนี้ อยากรู้ไหม จะเล่าให้ฟังครับเพื่อนๆ ใครเคยทำกขห้าหนึ่งบ้างครับ ยกมือ สภาพอากาศเย็นจัด ข้าวเม็ดลีบเม็ดลายเยอะ นี่แหละครับ คืออาการเป็นหมัน ใครเคยทำข้าวจัดมินเบอร์ยี่สิบบ้างครับ ยกมือ แล้วเจอปัญหาเม็ดลีบเม็ดลายเม็ดดำ ในช่วงที่ร้อนจัด ในช่วงที่หนาวจัด ยกมือครับ นี่แหละครับ เม็ดข้าวเป็นหมัน ใครเคยทำสีเก้า สีหนึ่ง พิษโลกสองบ้างครับ แล้วเคยเจอปัญหาเม็ดลายเม็ดลีบเม็ดดำแบบนี้ไหมครับ ถ้าเจอยกมือ นี่แหละครับ คืออาการข้าวเป็นหมัน ในสโคปควบรวมที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ ไม่เกี่ยวกับปัจจัยเคมีเลย คือเป็นเองโดยธรรมชาติ เข้าใจแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ ไม่ต้องเถียงกันแล้วนะ ไม่ต้องไปนั่งหันหลังให้กันแล้วก็บ่นใส่กันว่ากูบอกให้ฉีดเชื้อรา อีกคนก็บอกว่ามันไม่ใช่ เถียงกันไปเถียงกันมาทะเลาะกัน ทะเลาะกันไม่คุยกัน แต่ก็ยังทำนาด้วยกัน อย่าทะเลาะกันเลยครับเพื่อนๆ เมื่อเรารู้ถึงเหตุของปัญหาจบ ไม่ต้องทะเลาะ วันนี้ผมตัดสินให้แล้วนะ ว่าปัญหานี้มาจากอะไร และต้นตอทั้งหมดทั้งมวลที่หลายๆคนหลายๆช่องออกมาบอกว่ามันคือเชื้อรา มันคือเชื้อรา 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 และวันนี้ผมรวบ เลยจบเลยในคลิปนี้ว่านี่แหละครับเพื่อนๆคือข้าวเป็นหมันจบนะที่เกิดจากปัจจัยของสภาพอากาศยังอย่ารีบสรุปอย่ารีบปิดคลิปครับเพื่อนๆใช่ครับถ้าเพื่อนๆหลายๆคนที่หัวดีๆหน่อยเนี่ยคิดแวบทันแล้วครับอ้าวถ้าคุณบอกว่าความร้อนมันมีผลความเย็นมันมีผลนั่นแสดงว่าสารเคมีที่เราใช้ที่มันมีฤทธิ์ร้อนมันก็มีผลทำให้ข้าวเราเป็นหมันด้วยถูกต้องเลยครับชัดเจนที่สุดเลยครับอ้าวงั้นไอ้หนอนไอ้แมลงไอ้เชื้อราที่คุณแนะนำให้ฉีดมันก็มีผลถูกต้องครับมีผลครับนั่นไงครับมันจึงเป็นเหตุผลที่สำคัญมากที่เราพยายามพูดย้ำนักย้ำหนาเลยไงครับเพื่อนๆว่าเฮ้ยจะฉีดอะดูเวลาบ้างค่ำเนี่ยฉีดได้ไหมอะเออไม่ต้องรีบหรอกตั้งแต่เช้านะเพราะเรารู้ว่าพอแปดถึงเที่ยงปุ๊บเนี่ยช่วงที่ข้าวกำลังปฏิสนธิไอ้บางคนเอาซัดจากกระเช้าเลยไซเปอร์เมทิลโอ้ยยานอนสารพัดฉีดมันไม่ดำได้ไงล่ะถูกไหมเอาแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้เราจะใช้ยังไงอะอะไรคุณก็บอกว่าร้อนอะไรคุณก็บอกว่าร้อนมันใช้ยังไงอะก็ใช้เท่าที่จำเป็นต้องใช้ไงครับเพื่อนๆช่วงระยะเวลาแค่สั้นๆเองอะในช่วงชูรวงช่วงโน้มรวงนี่ปลอดภัยแล้วครับคือหมดละเกสรวายแล้วครับโน้มรวงอะนะไม่มีแล้วครับข้าวไม่มีเกสรแต่ในช่วงที่ข้าวกำลังชูรวงกำลังแทงรวงโผกำลังชูรวงเนี่ยช่วงที่เรามองไปตรวจนานแล้วเรามองเห็นเกสรนั่นคือช่วงที่ไม่ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการฉีดสารเคมีไม่ว่าจะเป็นการตัดข้าวดีดมีผลหมดเลยที่จะทำให้ต้นข้าวต้นนั้นเป็นหมันสูงระยะที่ปลอดภัย แล้วที่ผมมักจะใช้เป็นประจำนะครับเพื่อนๆก็คือช่วงบ่ายสี่โมงเย็นสี่โมงห้าโมงเนี่ยเนี่ยช่วงเวลาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการฉีดพ่นเลยหนึ่งดอกข้าวไม่อ้าออกเกสรก็ไม่ออกถูกไหมครับถึงออกบางสวนก็ไม่บานถูกไหมครับแล้วโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นช่วงจังหวะเนี่ยถ้าไม่เกิดปัญหาหนอนไม่เกิดปัญหาเพี้ยไม่เกิดปัญหาแมลงเราจะไม่ใช้สารเคมีกลุ่มหนอนกลุ่มแมลงเลยเป็นหลักเราจะเน้นแค่พวกปุ๋ยเกตเน้นพวกอะมิโนเน้นพวกลักลองเสริมอ่ะพูดง่ายๆนี่ดีกว่าไม่ต้องเยินเยอะยืดยาวเลยลักๆเราก็จะใช้กันแบบนั้นในการฉีดพ่นในช่วงค่ำค่ำหลายคนก็บอกว่าตามหลักวิชาการต้องฉีดช่วงเช้าต้องฉีดช่วงเช้าลำพังตัวมันเองมันก็เครียดพอแล้วครับเพื่อนๆอย่าเพิ่มความเครียดให้มันเลยโดยการพยายามทำให้มันเป็นหมันเลยครับอย่าพยายามทำให้ข้าวเราสูญพันธุ์เลยครับเพื่อนๆทำให้ข้าวเราติดเม็ดดีกว่าแล้วการทำให้ข้าวเราติดเม็ดง่ายนิดเดียวก็พยายามหลีกเลี่ยงในช่วงที่มันสำคัญสำคัญกับวงจรชีวิตของข้าวในช่วงจังหวะของการผสมเกสรดีที่สุดอ่ะเมื่อเราได้บทบาทและแนวทางอย่างนี้แล้วทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องนี้นิดหนึ่งครับเพื่อนๆว่าอย่างกรณีสารที่เราเคยแนะนำตามคลิปวิดีโอที่ผ่านๆมาเกี่ยวกับพวกอีมาแมกตินคาแทไฮโดรคลอไรด์เมโทมีนหรือไม่ก็เมทาเล็กซิลเมโคเซปร้อนครับสารที่อยู่ในกลุ่มพวกที่ผมอธิบายมาข้างต้นเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆมันมีฤทธิ์ร้อนหมดเลยดังนั้นถ้าเราจะใช้ถามว่าในช่วงเล็กๆข้าวเจริญเติบโตมาจนถึงก่อนเข้าท้องครับอย่างนี้ใช้ได้ไม่เป็นไม่มีผลแต่ถ้ามันเกินจากเวลานั้นมาแล้วแล้วมันมีเหตุอันจำเป็นที่จะต้องใช้เพราะเราเจอก็ปัญหาหนอนเจอก็ปัญหาแมลงระบาดในแปลงนาเราต้องใช้อย่างไรเพื่อนๆลองดู insert ที่ผมขึ้นให้นี้นะครับน่าจะเป็น ตัวยาที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับเพื่อนๆว่าถ้าไม่มีเหตุอันจำเป็นจริงๆอย่าใช้นะครับในช่วงนี้ในช่วงที่ข้าวชูรวงช่วงที่ข้าวกำลังโน้มรวงแต่ยังไม่จับสีนะกำลังเริ่มจะมีน้ำนมกำลังจะเริ่มจะมีน้ำหนักในช่วงที่ข้าวยังไม่วายเกสรครับก็ให้คิดเสมอครับว่าเราอย่าเป็นคนที่เป็นต้นเหตุทำให้ต้นข้าวต้นนั้นๆเป็นหมันด้วยวิธีการของเราเด็ดขาดแล้วพอปัญหาเกิดปุ๊บไปโทษธรรมชาติไปโทษนู่นไปโทษนี่ไปโทษนั่นอย่างนี้ไม่ถูกนะครับเพื่อนๆไม่เอาอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดนี่ก็เป็นแนวทางหลักๆอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนเลยที่ใฝ่รู้กับการทำนาอย่างเป็นมืออาชีพจริงๆเชื่อว่าส่วนหนึ่งของสาระความรู้ในเนื้อหาที่ผมอธิบายมาตั้งแต่ต้นนะครับต้องเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่รักในอาชีพทำนาข้าวครับ